รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่
สวัสดีคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับอยู่หลังบ้านอยู่หลังครัวอีกแล้วนะครับวันนี้ และเมนูของวันนี้ก็คือ สะอ๊อกเมื้อนครับ สะอ๊อกเมื้อนนะ นะครับพอดีไปเห็นไก่ที่ตลาดค่อนข้างที่จะ สวยงามครับวันนี้ก็เลย ได้มานะครับ สะอ๊อกเมื้อนคือ จะนึ่งไก่นะครับพอดีไปเห็นไก่แล้วก็ ซื้อมาปรากฏว่าเนื้อสวยนะครับ เนื้อสวยเลยนะครับก็ น่าจะโอเคแล้วฮะมื้อนี้ น่าจะอัน สะอ๊อกแบบบ้านๆเราเนี่ยแหละนะครับ นะครับคุณผู้ชมครับ อืมมันไม่ล็อกแสงให้นะฮะไม่ทราบว่าเป็นไรนะครับ นะฮะ อืมนะครับสะอ๊อกเมื้อนนะฮะ อันนี้ก็สับ เป็นท่อนๆแล้วนะฮะ คลุกกับเครื่องตอนนี้แค่ยังไม่ได้ลงเตาครับกลิ่นก็โชยมาแล้วนะครับ ส่วนผสมที่ผมผสมไปตอนนี้เตรียมที่จะนึ่งก็คือ มีสมุนไพรพื้นบ้านทั้งหมดเลยนะครับนอกจากนั้นแล้วก็เติมกระชายลงไปครับ ปั่น ถ้าไม่มีเครื่องปั่นก็ทุบละเอียดนะครับ ต่อไปตอนนี้หอมมากเลยนะครับผมใส่เครื่องปรุงทั้งหมดไปแล้วนะครับ สู่ขบวนการ นึ่งนะครับเดี๋ยวเอาไปนึ่งครับ อยู่บนเตาเรียบร้อยครับเปิดแก๊สแล้ว ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับใช้ไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะครับในการ ทำให้เมนูนี้ มันสุกนะครับเพราะว่า อยู่ในกระบวนการที่เรียกว่านึ่ง ใช้ไม่ต้องใช้ไฟแรงฮะใช้ไฟอ่อนๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันจะไหม้นะครับ เครื่องปรุงอย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้เป็นสมุนไพรพื้นบ้านทั้งหมดนะฮะ ใส่ลงไปอันนี้เนื้อไก่หนึ่งตัวนะครับไก่หนึ่งตัวเลยสับ เป็นชิ้นชิ้นชิ้นแล้วก็ใส่เครื่องปรุงใส่อะไร สมุนไพรพื้นบ้านนะครับตะไคร้ มีตะไคร้มี กระเทียมมีหอมแดง ใบมะกรูด กระชายแล้วก็พริกแห้ง ปั่นรวมกันนะครับแล้วก็มีเครื่องปรุง นะฮะมีเกลือมีชูรสมีรสดีหน่อยนึงฮะ ก็ ปล่อยให้มัน นึ่งไปเรื่อยๆนะครับ ที่บ้านผมก็เรียกว่าสะอ๊อกนะฮะ สะอ๊อกครับ สูตรนี้ก็ผมทำกินประจำนะไม่ใช่ว่าเพิ่งทำไม่ใช่นะครับทำกินประจำ นะครับถ้าใครที่ชอบเผ็ดหน่อยก็เอาพริกมา ปั่นเยอะหน่อยนะครับใส่พริกเยอะหน่อยก็จะได้รสชาติที่จะ เผ็ดนะครับเดี๋ยวเราดูกระบวนการต่อไปนะครับ ปล่อยให้มัน ไฟทำหน้าที่ตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเอาฝามาปิดนะครับ เรานึ่ง กับเวลาห้านาทีผ่านไปครับ เริ่มแล้วนะครับ เริ่มที่จะสุกแล้วนะครับ นี่คือ เมนูพื้นบ้านครับที่จังหวัดสุรินทร์เรานะฮะ ผมก็นำมาบอกคุณผู้ชมว่าการทานสมุนไพรเยอะๆมันดีต่อสุขภาพครับเลือดลมมันดี โดยเฉพาะสมุนไพรบ้านเราครับ ไม่ว่าจะเป็นกระชายเออไม่ว่าจะเป็น ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับไม่ว่าจะเป็นพริกเป็นกระเทียม เป็นหอมแดงเนี่ยล้วนเป็นสมุนไพรที่ดีต่อสุขภาพทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะว่าสรรพคุณในแต่ละตัวเนี่ยเขาไม่ธรรมดาครับ ลดคอเลสเตอรอลนะฮะหลอดเลือด นะครับ อย่างกระเทียมเนี่ยนะกระเทียมขาวหรือ หอมต่างๆเนี่ยท่านที่เป็นไอนะฮะอาการไออาการไม่สบาย เจ็บคอต่างๆเนี่ยอย่างเช่นหอมแดงเนี่ยเขาช่วยได้นะครับ เวลาท่านทานสดๆไปเนี่ยหายใจจะโล่งเลยนะครับ มันช่วยได้หลายๆอย่างนะครับ อย่างตะไคร้เองนี่ก็เรื่องของระบบเลือดลมต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ การปัสสาวะติดขัดต่างๆเนี่ยมันช่วยทำให้ กระเพาะปัสสาวะของท่านแข็งแรงนะฮะเวลาท่านฉี่จะได้ไม่ขัดไม่อะไรเนี่ยฮะก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับ ส่วนข่านี่ก็เป็นยาร้อนนะครับเลือดลมก็ดีไหลเวียนดี นะครับนะพริกนี่ก็เหมือนกันนะฮะช่วยลดน้ำหนักก็ได้ ช่วยเรื่องของระบบเลือดเวียน โลหิต ไหลเวียนในร่างกายดีเพราะว่าเป็น สมุนไพรร้อน นะส่วนใหญ่ก็จะออกมาลักษณะแบบนั้นนะครับก็ช่วยได้นะครับทั้งหมดเลย ผมเปิดให้คุณผู้ชมดูนะครับอาจจะไม่ค่อยชัดนะฮะเดี๋ยวผมเร่งแสงนิดนึง เอ๊ะนะฮะฝาจะร่วงนะอ่ะ นะครับผมพาคุณผู้ชมมาดูนะฮะ นี่คือ สะอ๊อกเมื้อนนะครับหรือคั่วไก่หรือ นึ่งไก่ก็ได้นะครับแล้วจะจะเรียกนะ อย่างนี้ก็เรียกว่านึ่งนะครับนึ่งแบบใช้ไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ คั่วนะคั่วก็ได้นึ่งก็ได้แล้วแต่จะเรียกได้ทั้งสอง นะครับกับวิธีกระบวนการแบบนี้นะครับแล้วแต่ท่านจะเรียกกันแล้วกันนะครับ นี่ฮะ เริ่มที่จะสุกแล้วนะครับ เป็นไก่พันธุ์นะครับไม่ใช่ไก่บ้านนะจริงๆแล้วใช้ไก่บ้านเนี่ยจะรสชาติจะหนึบกว่านะครับเตรียมใบ นะครับ ใบเครื่องหอมของไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นหอมผักชีแล้วก็ใบเลื่อยนะครับ หั่น เตรียมไว้นะใส่ด้านบนนะครับตอนที่ไก่สุกแล้วนะ ท่านชิมรสชาติแล้วโอเคแล้วนะครับใส่ด้านบนก็ คลุกให้เข้ากันก็ปิดแก๊สก็โอเคเลยนะครับผมก็เตรียมไว้แบบนี้ก่อน ไก่เริ่มจะสุกแล้วนะครับ ชิมรสชาติดูนะครับคุณผู้ชมครับว่า ขาดเปรี้ยวไอ้ขาดเค็มขาดหวาน ชิมรสชาติดูครับว่าเป็นยังไง นะครับเพราะตอนนี้ไก่เริ่มสุกแล้วนะครับพอขาดเค็มไปท่านก็เติมเค็มนะฮะท่านชอบแบบไหนก็เติมลงไป นะครับถ้ามันได้รสชาติที่ดีแล้วเนี่ยก็ปิดแก๊สแล้วก็นำไอ้ตัวนั้นนะฮะที่ผมหั่นเอาไว้ก็มาใส่แล้วก็คลุกเข้ากันแล้วก็โอเคยกลงได้เลยครับถือว่าเสร็จนะฮะ เดี๋ยวผมชิมดูก่อนครับ ชิมน้ำนะครับ อื้อหือ ฝีมือไม่ตกครับ ใช้ได้ อร่อยเหมือนเดิมฮะ เอ้ ธรรมดาที่ไหน <laughs> อร่อยจริงฮะคุณผู้ชมลองไปทำทานกันดูนะ ว่ามันได้รสชาติแบบไหนเดี๋ยวผมจะบอกสูตรทุกอย่างเลยใครที่สนใจสูตรนี้ทักมาถามในแชทได้เลย สูตรนี้เด็ดจริงๆฮะแม่ ฝีมือไม่ตกครับรสมือในแต่ละคนนี่ไม่ธรรมดานะอย่างผมเองเนี่ย อือหือ น้ำหนักเพิ่มขึ้นก็เพราะแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะ มันแบบนี้นะน้ำหนักเพิ่มขึ้นเนี่ย นะฮะ ท่านดูสิครับ โอ้โห พูดเลยนะฮะ ใกล้ๆนะ มันเริ่มสุกแล้วครับ รสชาติมันได้ มันหวานจากตัวเนื้อไก่เลยนะครับ หวานมาอื้อหือ เด็ดเลยเครื่องปรุงเด็ดสระตีจริงๆฮะ เริ่มสุกแล้วนะครับ แล้วอีกประมาณห้านาทีครับยกลงได้เลย ใส่นี่ก็ลงได้เลยเดี๋ยวผมจะตักให้ดูด้วย ว่าสุกแล้วจะเป็นหน้าตายังไง แล้วนะครับ ใส่ผักลงไปนะครับที่ซอยไปเมื่อครู่นี้ก็คลุก นะครับ นะฮะจากนั้นตักเสิร์ฟได้เลยครับ สุกแล้วครับ อือหือ นะฮะ ไก่ พันธุ์เนี่ยมันจะสุกไวกว่าไก่บ้านนะครับเนื้อเขาจะ เอ่อเขาเรียกอะไรฮะเนื้อเขาจะ ไม่ค่อยแน่นเหมือนไก่บ้านนะถ้าเป็นไก่บ้านเนี่ยมันก็จะออกอีกรสชาติหนึ่งเลยแต่ต้องบอกว่าถ้าสูตรนี้ได้เป็นไก่บ้านให้คุณผู้ชมครับผมแนะนำเลยว่าเด็ดจริงๆครับ ถ้าเป็นไก่บ้านนะ เมนูนี้เด็ดมากครับ อร่อยครับ เด็ดเลยแหละนะครับแต่ถ้าเป็นไก่พันธุ์ก็อาจจะ มี รสชาติอีกอย่างหนึ่งก็คือเลือดอ่าเนื้อมันจะร่วนซุยกว่าไก่บ้านนะ ถ้าเป็นไก่บ้านเนี่ยมันจะเนื้อมันจะ หนึบๆแต่ว่าเราเคี้ยวเนี่ยมันก็จะ ได้ texture อีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นไก่พันธุ์ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับแต่ความแตกต่างกัน นะครับอ่ะเมนูสะอ๊อกเมื้อนครับเรียบร้อย ครับสะอ๊อกเมื้อนครับอือหือ เดี๋ยวสารตีเลยนะคุณผู้ชมครับ เป็นเมนูที่ ทำกันแบบง่ายๆทำได้ทานได้ แล้วทานอร่อยด้วยนะครับ เหมาะเป็นกับแกล้มหรือเป็นเมนูที่ไว้ทานกับข้าว นะครับน้ำซุปที่เข้มข้นที่มันออกมาจากเนื้อไก่นะครับ ได้รสชาติที่ ผมไม่อยากพูดเลยนะครับท่านต้องลองไปทานดูใครที่สนใจสูตรนี้สามารถทักถามกันได้ครับว่าใช้อะไรบ้าง แต่ยอมรับว่าเด็ดจริงๆครับลองทานกันดูนะฮะลองทำทานกันดูฮะ กับเมนูวันนี้ครับสะอ๊อกเมื้อน เมนูพื้นบ้านของจังหวัดสุรินทร์ครับ ขอบคุณที่ติดตามครับทุกท่านที่ กดชมอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดรูปกระดิ่ง เดี๋ยวโอกาสหน้ามีเมนูอะไรที่อยากจะแนะนำเดี๋ยว จะถ่ายลงให้ชมกันแบบนี้แน่นอนครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับเมนูสะอ๊อกเมื้อน ในวันนี้ด้วยขอบคุณทุกท่านฮะสวัสดีครับ